บ่ถือ
เมื่อคืนฝนมันตกก็มันเกี่ยวก็
นี่ปลาหยัง ปลาหยังบ่เคยเห็นว่ะ
อันนี้คือป่ายังเจ้า
ปลาหยัง ดอก เอา3ดอกพอแล้ว นี่ครับผม อ่ะพอกินกับน้ำพริกคาบนึงครับผม เค็ม
ไม่เก่งแค่ใส่น้ำห่างกับเค็ม
ใส่น้ำห่าง
สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้องสุภูสุคนเจ้า วันนี้ได้ตามบ่าวไทยบ้านกับโชกุนนะเจ้าไปไหนกันเนาะนี่ เห็นว่าจะไปกู้ดังนะเจ้าไปเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ จะหมานหรือบ่หมานเจ้านี่ โชกุนมาใส่แต่ว่าก็ปอกอะลูก แต่ว่าก็ได้ป่าไปกินกัน นี่นะได้หลายตัวเลยเจ้าแต่ว่าได้เป็นปลาบ็อกซอยนะเจ้า ฝายนี่แหละ เป็นฝายธรรมชาตินะเจ้า อยู่กับ ข้าง สวนของแพงเองแหละ ไป เอาไงโชกุนจะลงกันนะน้ำ บ่ฮู้นี่วะ
โอ้คือบ่มีดิ้นว่ะ
เป็นจะได้มีแต่รุ่นก็พอ คนเดียวเอ๊ะ สว่าใส่ทั้งดังแล้วก็วันทั้งแหนะเจ้า เอ็มมาแต่ว่าได้ถึงโลกับเอ็มว่า ได้ปิ้งอยู่
ปลาบู
ฮะปลาหยัง ปลาบูมั้ง
ปลาบูตัวเก่า
ดวงมันถึงคาดแล้ววะ ปลาใบไม้ <laughs> มันคือเงียบแท้เอ็ม โอ้ปลาซิว
มีแต่ปลาซิวอยู่คน เออดีนะ
เออ
ดีนะ ปลาหยัง
นั่นไง
ปลาบู
หัว ปลาบูมั้ง
ปลาบู
<laughs>
เอ้ยปลาบูสองตัวเมื่อวานนี่ปล่อยมัน เออมีปลาเลย
ว่าจะตายไปแล้วก็ได้
เอาตัวใหญ่ๆตัวโลๆสักตัวดิ
ปลาขาวไว้สิเบิด
เรื่องปลาสลากว่ะ
อ๋อหนึ่งปลาสลากอะน่ะได้ละปลาอย่างนั้น
ปลาแว่น
ปลาแว่น ทำไมได้ปลาแว่นกับปลาซิว ปลาบู เอา
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
นะ ปลาเลย
ปลาอย่างนี้
ไปยังไปยัง เดี๋ยวขอไปดูใกล้ๆหน่อย
ปลาอย่างนี้ ปลานี้บุก
เดี๋ยว ปลา ป่ายังวะ มันเป็นตะกินลับแต่ปะนี่
ปลาอย่างนี้ หางแดงๆ
ไปอีศพมุชานะ
เป็นตะลอดไหมถ้าเอาไปปล่อย
รอดอยู่ โอ้ผมมีทุกคน
ได้แค่เนี้ย
บ่ถือ
มันขึ้นฝนมันตกก็มันเกี่ยวก็
นี่ปลาอย่าง ปลาอย่างบ่เคยเห็น
อันนี้คือป่ายังเจ้า
นี่ ปลาหนึ่ง
ไปนี่เข้าใจไปทำไปปล่อยดีกว่า
ปลา
สวยนะ มันมีปลาข้างล่างอยู่นะ
คุณจะไปไหน
นี่ปลาแล้ว
เอาป่าไปปล่อยในสระ
ไปถามตาจ้อยก่อนบ่
ป่ารีบใครไปเดี๋ยวป่าตาย
ไปไปเร็วๆ
ไป
เอาป่าไปปล่อยในนาเจ้า โอ้ยขี้เล็กยอดนะเอ็มพอละ กระโดกระดาเจ้า ทูยอดสะออน กำลังกิ่งไปวันวา เดี๋ยวจะไปดูผักหนามสักหน่อยนะเจ้า ออกข้างห้วยเนี่ยเจ้า เป็นจะได้มียอดผมก็
โอ้มีอยู่ ฮะ ปลาก็ได้กินน้ำพริกคือเก่าครับผม น้ำพริกนี่ผักน้ำ นี่ยอด เด็ดเอารส
มาเลย
ยอดอ่อนๆเลยเนี่ย แก่บ่
ได้ก็ยอดมัน
ได้
ใบนี้ได้ก็
อันนี้บ่เอา แก่โพด นี่ดอกมันก็กินได้นะครับแต่ว่าผมบ่เอา ปล่อยมันเป็นหมากร่วง ขยายพันธุ์
อันนี้โอ้ยเสียดายเนาะ ใบแก่ไปอย่างน่ะ
นี่ ดอก นี่เลือกเอา นี่ เอาอ่อนๆแบบนี้กินบ่เบิดดอก
เอานั่นแม่ เพราะ อันนี้เนี่ย
อู้เปีย
โอ้ย
ยาวแต่ยอดนี่ไหม บ่ได้อ่อนเบิดเด้ ยอด
นั่น
อู้อ่อนๆซ้ำยอดใหญ่
ได้สักกำเนาะ
นี่ กินกับน้ำพริกจะคาบครับผม
เฮ้ยนี่ได้พ่อเนี่ย
อู้เพียเห็นไหมเพีย
ไหน โอเค
นี่แก่แล้วบ่ อู้นี่อ่อนๆนี่ครับ เดี๋ยวจากสองดอก
ก็ได้ดอกมันตัวกะ
ดอกนี่ก็คือกันรสชาติคือกันกับยอด เอาบ่หลายครับนี่เอาจากสองยอด โอ้ยเหี่ยครับผม
เอ้า ตกห้วยแล้ว โอ้ยอยู่ยอดเนี่ยพ่อ
นี่ส่วนที่กินได้ ส่วนก้านนี่มันแข็งเลยครับกินบ่ได้ โอ้ยอดอวบขนาดพูดนะ
ยอดเนี่ยมันยอด
ใกล้น้ำ
งอแล้วงองนี่ได้กว่าใบมัน
นี่
แต่งองอเนี่ยได้กว่า
บอกแก่ แก่แล้วครับ โอ้โหยอดนี่ อันนี้ยอดนี่ เนี่ย อีกสองยอด นี่บอก อีกดอกนึง ดอก เอาสามดอกพอแล้ว นี่ครับผม อ่ะพอกินกับน้ำพริกคาบนึงครับผม
ไปลวกกับแจ่วปลากี้ได้กันนะ
ปนปลาบูนตัวปลาบู สองตัว
ไป ได้ทั้งปลา ได้ทั้งผักหนามเจ้า ปลาบูตัว
ปลาบูสองตัวตำเจียว
น่ะ ได้ครับ
ปลาขาวก็ได้เนาะปลาสวยก็บ่ติด
ได้ปลาอย่างห้องคือโชกุนเอาไปปล่อยในนาแล้วเจ้า จะได้พัก ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะเจ้านี่ กับข้าวบ้านเฮา หาง่ายๆเลาะให้เลาะสวนเนี่ย กลับจาก ช่องในยู ในเน็ตแล้วเจ้าสรุปปลาอะไรเอ็ม
ปลาบ้า
ปลาบ้าสรุปแล้วคือปลาบ้า
นี่ดู
มันมีจุดใช่มันมีจุดตรงนี้แหละ
นี่ที่ได้ตะกี้เนี่ยมันเป็นปลานี้
ใจอยู่
ปลาบ้า
นักสะสมพิษเอา
อ้าว
นักสะสมพิษเลย นี่แหละตาโตๆแดงๆเดี๋ยวจะตั้งเกี่ยวปลาบู ชอบคุณปลาบูสองตัวที่ปล่อยเมื่อวานนี้มันติดที่ต่อ
กิน แต่ว่าก็ได้ปลาบูอ่ะ
ปล่อยไปหลายรอบแล้วเนี่ย
ไหนพะละ ดวงมันถึงจะถึงขาดแต่ละ
ตัวใหญ่อยู่ได้สองตัวสาม
ได้แจวเดียว
เดี๋ยวจะตำน้ำพริกสักถ้วยน้อยๆตำป่น
พักเว้นก่อนเป็นหายอดพักเว้นบ่
เอ้า เฮ้ย หายตัวนึงวะ โอ้ นี่
ผ่อก่อนเนาะ ปลาบู่สองตัวเนี่ย อันนี้เป็นปลาซิว มาช่วยกันทำงาน <laughs> จะยังกินเจ้า นานจะยัง
ผักถั่วงอก
จะผัดถั่วงอก
ถั่วงอกขึ้นมาแล้ว
อ๋อ เอ็มทำแจ่วปลานะเจ้า ยายมอนแล้วยายหยัง
แกงแคไก่ลูก
แกงแคไก่ ไก่จะเล่าคนนี้เหรอ
ไก่ในเล้านี่
ใจเดี๋ยวลามากินเด้ <laughs> ชะกุนทำงาน
เนื้อในตู้นั้นบอกออมกันเนี่ย
ก็แม่ถามแล้ว แพงว่าเนี่ย เนี่ยหมดแล้ว แม่ไปถาม แม่ไป
ปกติมันมีไก่ กินไก่ก็ได้
ไก่ ไก่อะไร ร้านนั้นแหละ
มานะเจ้า กินข้าวงายด้วยกันนะเจ้าเนาะ ข้าวเจ้าเจ้า นี่กับข้าวบ้านเฮาเด้อ นี่ อันนี้ก็ของบ่าวกี้
น้ำพริก
นี่ น้ำพริก น้ำพริกปลาบู่เนาะ กินกับมัน นี่เจ้า ผักหนามลวกนะเจ้า อันนี้แกงแคนะเจ้า แกงแคกบกะ
แคไก่
แกงแคไก่นะเจ้า มันจะแคกบเด้อ มันแกงแคกบปอลำกะลูก
ฮะ
เค็มๆ
ไม่แกงแคกบ ใส่น้ำห่ามันก็เค็ม
ใส่น้ำห่า
จะลองผ่อน้ำพริกป๋าหรอ เขาถ่าก็สุด ใส่น้ำห่านะ
เนาะ ลำหมดอะ
ผัดวุ้นเส้น
หนายังอย่างหั่น
แกงผักหวานแต่ว่า
เอาอุ่นแกงกะ แกงผักหวานยายมอนไปเก็บมา
เอากินหลายอย่าง อ้า โถเหรอ โอ้ โถ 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 อ่ะ
มาแต่งกันในสวนนะเจ้า ส่วนมากก็วัตถุดิบก็คือจะอยู่ในสวน เลาะไฮ่เลาะสวนเนี่ยเจ้าเนาะ กับข้าวบ้านเฮาง่ายๆ กินง่ายๆ กินข้างไฮ่ข้างสวนเจ้า เอาละเจ้า สำหรับคลิปนี้นะเจ้า แพงก็คงต้องขอฝากคลิปไว้เพียงเต้าอี้เจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะเจ้า ทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปเจ้า สำหรับวันนี้แพงและครอบครัวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
เจ้ากุล
คุณสวัสดีครับลูก คุณ
สวัสดีครับ
ไปกินข้าวงายกันนะเจ้า
กินข้าวลำลืม
แกงแคกบ บ่าวไทบ้านเนี่ยจะเข้าท่าเนาะ น่ะ จะกิ๋นก่อ แก๋งแคกบ บ่าวไทบ้าน
เอาอยู่
เออ เป๋นได้หยังก่อ บ่าวไทบ้านได้หยังมาก่อ
แก๋งแคกบคางคก
เออ คางคกอะ เออ
คางคกก็เอามาโหลดมา
เป๋นไก่นะเจ้า